นี่นะคะ ถ้าใครอยากได้อาชีพไอรอนคาร์ดกับรถไฟหุ้มเกราะ นี่เลย มากดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปผม เดี๋ยวผมจะแจกให้ นี่เลย แล้วก็ comment ID มา โอ้ จะตาย นี่เลยนะครับ ได้ของตรงปก นี่รถไฟผม มีสองอันให้ได้ด้วย
ว่าไง โอโยโย โอโยโย
เพราะผมเลี้ยงปลา เรียกว่าโอโยโย นี่ ให้โลก โอเค ให้ไปแล้ว เออ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่าได้รถไฟตรงปก นี่เลยนะครับ ตรงปกนี่เลย อันนี้ดีสุดแล้ว อันนี้ดีสุดแล้ว แท้จริงไหมรถไฟหุ้มเกราะ นี่จริงนะครับเพื่อนๆ จริงนะครับ นี่เลยตามที่เห็นกับโทมาฮอค นี่เลยไม่ใช่ของปลอมนะครับ โอ้โห ออกเกมเข้าใหม่ไปรีวิวอาชีพอื่นด้วย
P'Wayu พรุ่งนี้ลุงไม่ได้เล่นแน่
โอ้ย ได้เล่น แต่ไม่ถ่ายคลิป นี่นะครับ โทมาฮอคก็มีให้จริง เน็กโรแมนก็มี แพ็กมาสเตอร์ มนุษย์หมาป่า กาลาโม กาลาโม อันนี้ผมมีอยู่แล้ว นักบวช นักโลด แวมไพร์ ไอรอนคลาส เนี่ย กดไหล่ขวา มันจะเดินช้าสักแค่ไหนเชียว ดูกันนะครับ ว่าผมจะได้รถไฟหุ้มเกราะไหม นี่เลย จะได้รถไฟหุ้มเกราะไหม โดดหยองหยองหยอง นี่เลย นี่ ของแท้ ของหนักเต็มตัว หนักเต็มตัว เฮ้ย ก็เดินปกตินี่ อะอะทะทา วัฏทะทา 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 ทา นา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  ทำ เออ และเขาเรียกว่าอะไร ลูกกลิ้งสูงล่ะ เล่นแล้วมันไม่ drop เงิน 100 อ่ะ อยากได้รถไฟทองอ่ะ ไม่อยากได้รถไฟหุ้มเกราะ แต่ธนบัตรกับ Robux ของผมมีแค่นั้น คนติดตามผมก็มีแค่นั้น ไม่มีใครให้เลย ไม่มีใครให้คนติดตามเลย ของแท้ของแท้ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เลยนะครับ ว่าผมมีรถไฟหุ้มเกราะ ถ้าคลิปนี้มีคนกดไลค์ถึง 1,000 กับคนกดติดตามช่องผม ถึงประมาณ 100 ผมจะแจก พวกทุกอาชีพเลย เอ้ย เงินคูณสองจะได้ก็ 15 บาท ไม่ได้ 100 120 เหมือนในคลิปเขาสิ โอ้โหโหโห สำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ